สวัสดีครับพบผมครูเอกนะครับประจำทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์แล้วก็ทางห้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับผม อ่าสวัสดีนะครับวันนี้เอาจริงๆจะเป็นวันพุธที่สี่เมษายนนะแต่ว่า ถ้าเป็นทาง Channel YouTube จะเป็นเช้านะครับเช้าวันที่พฤหัสที่ห้าเมษายนนะครับก็ทางห้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้เนี่ยจะเจอก่อนนะครับจะเจอก่อนเพราะว่าเป็นห้องลูกศิษย์เดิมนะครับผม โอเควันนี้เป็นวันจบซีรีส์ <coughs> จบซีรีส์เก้าห้าสี่นะเก้าห้าสี่คงมีอีกไม่กี่กลุ่มมั้ง <laughs> นะครับก็เป็นกลุ่มเจ็ดเก้าห้าสี่นะครับเจ็ดเก้าห้าสี่คุยตั้งชื่อว่า สร้างสรรค์หนักแน่น นะครับผมจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาชมรีวิวกันเลยนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับพูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้กันก่อนนะครับประกอบไปด้วยเลขคู่สามคู่ที่ไม่ซ้ำกันเลยนะครับก็มีเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะครับห้าเก้าเก้าห้าแล้วก็สี่ห้าห้าสี่นะครับผม แล้วก็จะสามารถกลับไปชมย้อนหลังเกี่ยวกับคลิปสามตัวนะครับกลุ่มเลขสามตัวที่สอดคล้องกับเลขสี่ตัวนี้นะครับก็จะมีประกอบไปด้วยกลุ่ม เจ็ดเก้าห้า เก้าห้าเจ็ด ห้าเก้าเจ็ดนะครับแล้วก็สี่ห้าเก้า เก้าห้าสี่นะครับใครอยากดูรีวิวเพื่อเป็นการขยายความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเลขกลุ่มนี้สามารถกลับไปดูได้ตามเลข กลุ่มสามตัวแล้วก็เลขคู่สองตัวดังกล่าวนะครับผมอ่ะโอเคสร้างสรรค์หนักแน่นของกลุ่มวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับมาชมรีวิวกัน พูดถึงการสร้างสรรค์หนักแน่นเนี่ยแน่นอนก็อาจจะเป็นแนวความคิดการตัดสินใจนะครับผมขอพูดสี่ตัวท้ายของเลขกลุ่มนี้ก่อนนะครับลงท้ายเลขสี่ครับเป็นคนที่มีไหวพริบดีนะครับ หาทางออกได้เก่ง นะครับหาคำตอบเวลาอยากได้อะไรมักจะชอบ เรียนรู้และหาคำตอบได้ดีนะครับแต่ข้อด้อยก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบ เปลี่ยนใจง่ายประมาณนี้เพราะว่าขี้เบื่อไม่ชอบทำอะไรซ้ำๆนะครับเวลาทำอะไรหนักๆนานๆก็จะ รู้สึกว่าเอ้ย มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลานะทำให้ มันเป็นเด่นในด้อยก็คือบางทีก็ดูไม่เครียดแต่บางทีก็ดูอาจจะขาดความจริงจังไปนิดหนึ่งนะครับแต่โชคดีนะครับตำแหน่งต่อมาเป็นแนวคิดเป็นเลขห้าทำให้วิธีการคิดการตัดสินใจต่างๆเนี่ยมักจะมีเหตุมีผลเข้ามาแทรกเสมอว่าอ่ะถ้าฉันจะทำอะไร มันจะต้องทำยังไงมันจะต้องลำดับขั้นตอนแบบไหน ให้การตัดสินใจนั้น ทำให้ดูไม่ ไม่ตึงและไม่หย่อนจนเกินไป ผมมองว่ามันกลางๆนะครับ สามารถปรับได้แต่ก็อาจจะ ไม่ถึงกับแบบ เปลี่ยนไปเลยตลอดเวลาอย่างเงี้ย เพราะว่าปกติถ้าเป็นสี่ท้ายอย่างเดียวเนี่ยมันจะแบบเปลี่ยนบ่อยๆใช่ไหม แต่พอมีห้าปุ๊บ อ่ะ เปลี่ยนบ้าง เปลี่ยนบ้าง แต่ก็ยังให้อยู่ในรูปแบบที่สามารถ control ได้ แต่ถ้าเป็นแบบ อย่างเช่นถ้าเกิดไม่ใช่เป็น ถ้าเกิดจะมองแบบว่าตึงไปเลยเงี้ย ก็ไม่ตึง เพราะท้ายเป็นสี่ไง ยังไงก็ไม่ตึง ยังไงก็แบบไม่ตั้ง ไม่ตั้งขนาดนั้นอ่ะ คือไม่ตั้งที่จะมุ่งไปทางนั้นอย่างเดียว นึกออกใช่ไหมครับ เขาเหมือน เหมือนเราขับรถในสนามแข่งอ่ะ เราต้องเจอทั้งทางตรงและทางโค้งใช่ไหม มันจะมีอยู่ มันจะมีระบบอัตโนมัติในหัวอยู่ว่า เอ้ย ทางตรง ใช้ความเร็วเท่านี้ ทางโค้งต้องระวังเลี้ยว หักพวงมาลัยทางไหนอะไรพวกนี้ คือมันต้องมี มันต้องมีเหตุ พอมันมีเหตุเขาเตรียมพร้อมที่จะแบบขยับไปตามนั้นนะครับ เป็นคนที่จะบอกว่าพลิ้วไหมก็ระดับหนึ่งนะ นั่นคือห้าสี่นะ ก็ดีอยู่ นะครับ ส่วนตำแหน่งต่อมาเป็นเลขเก้านะครับ การถ่ายทอดเขาเป็นเลขเก้า พอสิ่งที่เขาเป็นสิ่งที่เขาตัดสินใจเนี่ย เวลาจะเอามันมาใช้ไอเดียอะไรต่างๆ เขามักจะ นำไปใช้ได้อย่างหลากหลายเส้นทาง นี่คือข้อดีของ เก้าห้าสี่ คือไม่ตึงไม่หย่อนแล้วก็ใช้ได้หลากหลาย นะครับผม ก็ถือว่าเป็นอีกมุมมองหนึ่งที่บางคนมองว่า เอ๊ะ พอเป็น เก้าห้าสี่ ปุ๊บ มันก็จะแบบไหลไปเรื่อยนะ มันก็จะมุมมองแบบ <coughs> เอ๊ะ มันก็จะแบบ ตึงไปอย่างเดียวนะ หรือไม่สามารถจะพลิกได้นะ เพราะว่าเราเห็นแต่เลขคู่ใช่ไหมที่มันเป็น สี่ห้า ห้าเก้า ปุ๊บ อ่า นึกออก มันจะเป็นแบบ เอ้ย พวกนักวิชาการเรียนรู้ต้องตึงต้องนั่นนะ คือเอาจริงทางลงดีเทลแล้ว สี่กับเก้า เขาไม่ได้เป็นคนตึงนะ ห้า ก็ตึงแต่ไม่ได้ตึงมาก แต่ก็คือมีลักษณะของต้องเป็นลำดับเป็นขั้นตอน ผมมองว่ากลุ่มนี้กลางๆ ถ้าเอาความยืดหยุ่น ถ้าถามว่าเอายืดหยุ่นขนาดเต็มสิบได้เท่าไหร่ ก็ประมาณแปด ก็ไม่เต็มไง ก็ไม่ได้ยืดขนาดนั้น ส่วนถ้าแบบเอาความตึงจะได้ประมาณเท่าไหร่ ก็ประมาณแปด ก็ไม่ตึงไง แต่ก็ไม่ได้หย่อนมาก นึกออกใช่ไหมครับ ก็คือเป็นคนประมาณกลางๆ มีเหตุมีผล แต่ว่าเหตุผลนั้นไม่ได้แบบว่าต้อง ต้องอย่างนี้เท่านั้น อันไหนพอปรับได้ก็ปรับ นะครับ นี่คือข้อดีของเขานะครับ ข้อดี ส่วนข้อด้อยมีไหม ก็มีแน่นอน เพราะว่าอย่างที่ผมบอก ถึงจะไม่ตึงแล้วก็ไม่หย่อนจนเกินไป แต่เขาก็ มีแนวทางที่มีรูปแบบเป็นของตนเอง นึกออกใช่ไหมครับ ไม่ได้แบบว่า เอ้ย อะไรก็ได้อะไรเงี้ย เวลาจะตามใครคิดอยู่นะ นึกออกใช่ไหม จะบอกใครชวนมาเดินไปเลยอะไรเงี้ย แต่บางทีถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์ที่มันต้องหนักหนาสาหัสมากๆ ที่จะต้องแบบ แบบพลิกแพลงสถานการณ์เร็วๆอะไรเงี้ย กลุ่มเนี้ยก็พอได้แต่มันไม่ได้เก่งขนาดนั้นไง นึกออกใช่ไหมครับ เขาก็จะมีเหตุมีผลของเขาอยู่ อ่า นี่คือข้อเด่นข้อด้อยลองพิจารณาดูนะครับ แล้วก็ จุดสำคัญที่พูดถึงว่า อะไรทำให้กลุ่มเลขเนี่ยเออมันอาจจะไม่ตึงไม่หย่อนเกินไปแต่เวลาเขาลงมือปฏิบัติหรือเวลาที่ลงมือทำอะไรเขากลับ ทำสิ่งนั้นได้อย่างยาวนาน ก็คือมีพื้นฐานการทำงานเป็นเลขเจ็ด งานใหญ่งานหนักงานยาก ทำได้นะถ้าเกิดว่าเปิดใจรับแล้วแต่แรก เช่นสมมุติว่า คุณจะมีจึงที่เป็นของกิจการกิจการหนึ่งคุณอยากจะขยับขยายกิจการ อ่าตอนนี้คุณก็ยังอยู่ตัวแล้วล่ะแล้วมันจะมีอ่ามีคนแนะนำว่าอ่าลองขยายไปตรงนี้ตรงนี้นะคุณก็จะคุ้นคิดอยู่พักหนึ่ง คุ้นคิดอยู่พักหนึ่งแล้วเมื่อไหร่ที่คุณตัดสินใจว่าโอเคผมตกลงว่าจะขยายเขาก็จะขยายและยอมรับโครงการนั้นเข้ามาอยู่ใน ระบบการทำงานของเขา แล้วก็ดูแลต่อไปได้อย่างมั่นคงยาวนาน นึกออกใช่ไหมครับเขาจะเป็นคนที่พิจารณาสิ่งที่เอ้ยมันจะยังไงถ้าเกิดพิจารณาแล้วก็เอาแต่ถ้า เอาแล้วตั้งใจทำด้วยนะแต่ถ้าไม่ได้พิจารณา ก็ถือว่างานนั้นเขาก็ไม่เอาเลย คือเมื่อไหร่ที่คนเลขนี้นะครับเมื่อไหร่ที่ตัดสินใจทำสิ่งใด แล้ว เขาจะทำได้ดี ในระยะยาว ทั้งทั้งที่ท้ายเป็นเลขสี่นะแต่นั่นคือมันเกิดจากการที่เขาตัดสินใจแล้วนะ แต่ถ้าไม่ตัดสินใจ ก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับ ไม่ได้สนใจว่าจะทำคือไม่ได้หัวแข็งว่าจะต้องทำอันนี้นี้นึกออกใช่ไหมแต่เมื่อไหร่ตัดสินใจแล้วโอเค เราก็ไปรักษาสภาพงานที่เรารับมาหรือว่าไปพัฒนาสิ่งนั้นนะให้มันกว้างให้มันไกลให้มัน อยู่ได้ ในเมื่อเราเลือกมาแล้ว เราก็ต้องไปยืดหยุ่นกับตัวงานบิ๊กโปรเจกต์นั้นนะให้ได้ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเขาจะรับงานแบบนั้นได้ สำหรับคนเลขนี้นะเขาจะแต่อยู่ที่ว่าเขาตัดสินใจหรือเปล่าแค่นั้นเองนี่คือมุมมองของเลขกลุ่มนี้นะครับ สำหรับครูเอกเนาะ ที่บอกว่า สร้างสรรค์อย่างหนักแน่นก็คือนี่แหละ เมื่อไหร่ที่ตัดสินใจจะทำ มันทำแน่ๆ แล้วทำไปด้วยคือประคองไปด้วยเหมือนก็แบบว่า เอ่อ หยิบจับงานอะไรก็ตามสักอย่างหนึ่งเมื่อไหร่หยิบปุ๊บงานนั้นคือทำแต่งานมีเป็นร้อยๆเนี่ย หยิบนะเลือกนะ แต่เลือกแล้วจริงจังกับสิ่งนั้น ไม่ได้ทำทุกงานนะเออแล้วมองอย่างนี้ก่อนยกเว้นคนที่ถ้าเราสลับตำแหน่งกันเอาเจ็ดไปอยู่ท้ายอันนี้อาจจะทำทุกงานเลือกทุกงานแต่อันนี้คือเลือก เลือกบางงาน แต่งานที่เลือกนั้นจริงจังและหนักแน่นแล้วก็สร้างสรรค์สิ่งนั้นให้มันพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆเรื่อยๆจากสิ่งที่เขาเลือก เพราะนั้นเป็นคนไม่เลือกมากนะ ไม่เลือกมาก แต่ว่าถ้าเลือกแล้วจริงเออไม่ใช่ว่าเรื่องมากเรื่องมากเรื่องมากไม่ใช่ เป็นคน ไม่เรื่องมากเออไม่เรื่องมากแต่ถ้าเลือกแต่พอเลือกปุ๊บก็จริงจังกับสิ่งนั้นประมาณนั้นนะครับ ก็เลือกอยู่หน่อยแต่ไม่ใช่ไม่ใช่เลือกมากนะไม่เรื่องมากไม่เลือกมากนะครับทั้งเออทั้งสองอย่างมาเลยนะครับ นี่คือกลุ่มเลขท้ายนะ ถามว่าเหนื่อยไหมผมว่าเหนื่อยนะ เพราะมีเจ็ดในการทำงานเขาคือเขาจริงจังการทำงานไงต่อแต่ว่าถามว่าเขาเครียดไหมอันนี้ไม่เครียด แต่ก็เหนื่อยไหมเหนื่อยแต่เครียดไหมไม่เครียดเท่าไหร่ เออมองมุมนี้ดีกว่าไม่เครียดเท่าไหร่แต่ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยเหนื่อยแน่ๆ <laughs> ถ้าหยิบอะไรปุ๊บเหนื่อยแน่ๆถ้าทำอะไรปุ๊บเหนื่อยแน่ๆ นะครับผมอ่ะนี่คือสี่ตัวหลังนะครับส่วนสี่ตัวหน้านะครับ บุคลิกเป็นคนตึงๆ ตึงเลยแหละเนี่ย คือเป็นลักษณะของ คนเป็นเบอร์ถ้าผมเห็นนะผมมองว่าเป็นเหมือนคนเจองานราชการ คุณเวลาเธอคุณไปติดต่องานราชการ พวกเขาก็จะแต่งชุดแบบ เต็มสูทใช่ไหมหรือบริษัทอะไรก็ได้ที่มันมียูนิฟอร์มอ่ะ คือประมาณว่ามนุษย์ยูนิฟอร์มอ่ะ เออตึงแบบนั้นเลยตามกาลเทศะเป๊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 ะอืมไม่ค่อยใส่เล่นหรือแม้กระทั่งเสื้อผ้าที่ใส่เล่นนะ ก็จะเป็นเชิงแบบเสื้อยืดใส่ใส่นอนก็ชุดนอนเงี้ย ชุดนอนเข้าใจคำว่าชุดนอนใช่ไหมมันจะไม่แบบว่าหยิบอะไรมาใส่เลยก็ได้หรือไม่ใส่อะไรเลยไม่ใช่ไม่มีทางก็จะแบบว่าใส่เสื้อ ใส่เสื้อใส่กางเกงใส่ชุดนอนอ่ะเป็นชุดอ่ะเป็น step แต่งตัวเป็น step อ่ะ เออมันก็จะดูแบบ จืดๆตึงๆแต่ข้อดีคือมันมีเขาเรียกว่าอะไรความเป็นระเบียบเรียบร้อยในบุคลิกอ่ะ อ่าเป็นคนทับปกติธรรมดาซึ่งตรงนี้เนี่ยบางคนก็จะมองว่าเออมันก็ดูกั้นเนาะมันก็ไม่ได้ดึงดูดอะไรพวกเนี้ยก็แน่นอนครับ <laughs> มันก็ไม่ได้ดึงดูดแบบนั้นแน่นอนอันนี้หมายถึงสี่ตัวหน้านะอืมนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า ใครเห็นในลักษณะของการที่เอ้ยเป็นเป็นเลขเป็นเบอร์แบบเบอร์คนทำงานเงี้ยแล้วมีใครเห็นบุคลิกคนนี้ คนเข้าหานะ เข้าหาเพราะว่าเขามาทำอะไรเขาต้องได้สิ่งนั้นจากคนคนนี้ ได้แน่ๆเช่นไปธนาคารไปติดต่อราชการไปติดต่อคนเนี้ย เสร็จไปติดต่อทำบัตรประชาชนทำที่ดินทำแล้วเนี่ยคือมันผมเลยว่ามันเหมาะกับคนที่ทำงานที่เกี่ยวกับ เป็นระบบจริงๆอ่ะมีรูปแบบการแต่งกงแต่งกายที่มันต้องเรียบร้อยอะไรเงี้ยโอเคตอบโจทย์นะครับอ่ะนี่คือบุคลิกข้างหน้านะครับผมอ่านี่คือหน้ากับหลังนะครับเรื่องเสริมเรื่องต่อไปเรื่องของการเงินนะครับ คือเขาเป็นลักษณะของงานตามเงินทำเยอะได้เยอะอ่า ทำแบบเป๊ะๆๆถามว่าตั้งใจหาทำเวลาถ้าตั้งใจหานี่เขาทำหาได้นะ เพราะฉะนั้นการหาผมให้ประมาณเจ็ดเต็มสิบแล้วกัน คือหาไม่ได้เยอะ แต่หาได้ อ่าแต่เรื่องของบริหารจัดการเนี่ยผมชอบ เลขนี้ผมให้เก้าเต็มสิบ การบริหารจัดการนะ วางแผนใช้เงินยังไงใช้ทำไมใช้เมื่อไหร่ เอาไปทำอะไรบ้างอันนี้รู้หมด รู้หมดเงินทุกบาททุกสตางค์ไงบาทเดียวก็รู้ นะครับ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นภาพรวมผมให้สักแปดเต็มสิบในเรื่องของการเงิน ถ้าคุณมีเงินอยู่แล้ว สมมติว่าคุณมีลักษณะรายได้ ครอบครัวที่ดีอยู่แล้ว เลขนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ เพราะว่าคุณสามารถดูแลเงินที่มีอยู่ เพื่อให้มันงอกเงยแล้วก็อยู่ในเส้นเขียวเลยเส้นเขียวไปได้อยู่เรื่อยๆนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะ ถ้าเกิดว่าคุณมีรายได้ที่โอเคอยู่แล้ว แต่สำหรับคนที่เป็นสตาร์ทอัพเริ่มต้นอะไรพวกนี้ มันก็เหมือนการเก็บหอมรอมริบ รายได้อาจจะไม่ได้เยอะ แต่เก็บเป็นไง บริหารจัดการเป็นไง ก็อยู่ได้ อยู่รอดประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเรื่องของการเงิน ส่วนเรื่องสุดท้ายเรื่องของความรัก อันนี้ออกจะตึงนิดนึงนะครับ บุคลิกก็ไม่ค่อยดึงดูดอยู่แล้ว แต่เมื่อไหร่ที่เลือกแล้วคืออยู่ได้ยาวๆเลย คือคล้ายๆกับคบคนเดียวยาวทั้งชีวิตอะไรประมาณนี้ <laughs> พอเลือกมาแล้ว เหมือนกับถึงผมบอกว่าคนเรื่องนี้ถ้าหยิบจับหรือ เลือกที่จะเลือกลงลงว่าจะเลือกอะไรเขาจริงจังกับสิ่งนั้นแน่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นคู่รักเป็นแฟนอะไรพวกนี้ คือแม้บุคลิกเขาจะไม่ใช่แต่แน่นอนอะความรักเนาะเรื่องของความรักไม่ว่าจะคุณบุคลิกยังไงก็ตาม ถ้ามันเป็นคู่กันพอไม่ได้คู่กันปุ๊บอ่ะนั่นแหละ มันก็มีโอกาสใช่ไหมล่ะแต่คนคนนี้ถ้าเกิดได้คู่ละใครแล้วเนี่ยก็มักจะมั่นคงยาวนานอยู่เสมอๆนะครับแต่แน่นอนมันอาจจะไม่มีความโรแมนติกขาดนู่นนี่นั่นเพราะเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตอยู่ระดับหนึ่งเลยแหละนะครับ ก็อาจจะ ไม่ได้ไม่ได้ตรงแนวสายดึงดูดเสน่ห์อะไรแบบนั้น แต่ได้สายมั่นคงแทนนะครับผมอ่ะโอเคนี่คือเลขกลุ่มนะครับที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับเป็นซีรีส์จบซีรีส์เก้าห้าสี่ที่ขอมายาวๆนะ สี่ห้า วันนะน่าจะหกวันด้วยซ้ำนะถ้าจำไม่ผิดนะครับผม ก็จบซีรีส์แล้ว เลขกลุ่มนี้ก็อาจจะไม่มีใครขอไปอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ <laughs> อ่าแล้ว ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องยูทูบคุยด้วยครับก็วันนี้ วันนี้คุยทำอ่า ไม่รู้ใครจะได้ติดตามคลิปนี้หรือเปล่านะวันนี้คุย ทำหนังสือต้นฉบับเรียกว่าต้นฉบับดีกว่าเพราะว่าเป็นหนังสือที่ทำมือนะครับเสร็จแล้วเรียบเรียงอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทำมือทำจำนวนจำกัดนะครับจำนวนยี่สิบสามเล่มนะครับใครสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้นะ ก็ไม่รู้ว่าจะหมดตอนไหนนะคือมันมีแค่ยี่สิบสามเล่มเพราะคุยทำแค่ยี่สิบสามเล่ม <laughs> นึกออกใช่ไหมทำแค่นี้ ทำแค่นี้เพราะมันเป็นต้นฉบับซึ่งต่อไปเนี่ยก็อาจจะไปที่สำนักพิมพ์แล้วแต่นี่คือทำล่วงหน้ามาก่อนเป็นต้นฉบับมีแค่ยี่สิบสามเล่มนะครับใครสนใจก็สามารถทักแชทมาได้นะครับต้องทักแชทมาที่คุยโดยตรงนะเพราะไม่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 รับจงรับจองแบบข้างนอกนะ <laughs> นะครับสามารถติดต่อมาได้นะครับเริ่มจากวันนี้เลยนะครับเดี๋ยวสายๆก็เริ่มโพสต์ในเพจแล้วล่ะแต่ทางชั้นเรียนน่าจะได้เจอ ชั้นเรียนในห้องแลกเปลี่ยนอาจจะได้เจอของคนไปโพสต์ในนั้นก่อนนะครับใครสนใจก็ทักมานะครับคุยจะจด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 ไว้ นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วพบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ